คุณคอนมันยึด top four ไปแล้วทีมคุณยังมีหน้าไปโดนหม้อตีปืนแตกมาอีกเหรอ
ทีมคุณก็เกือบโดนแมวข่วนคาบ้านเหมือนกันล่ะนะ
เออเดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกันไม่เป็นไรจ่าฝูง แค่ทีมกลางตารางคุยกันนะ กำลังให้คำปรึกษาเขาเรื่องผู้จัดการทีมน่ะ เห็นว่าเก้าอี้ร้อน ก็เลยเออบอกวิธีการเข้าไปว่าทำยังไงให้ผู้จัดการทีมเกาะเก้าอี้อยู่ได้นานๆโดยไม่ต้องได้แชมป์ เหมือนปืนโตของคุณสินะฮะ <laughs> แดกกูอีก แล้วเขาว่ายังไงบ้าง เห็นเขาว่าไล่ออกน่าจะเจริญกว่านะ อืมแต่ผมเชียร์ให้อยู่ต่อว่าแต่โดนเปิดซิงนัดแรกเป็นยังไงบ้างล่ะสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมเยี่ยงนี้แหละเป็นหอยก็ต้องโดนนกกิน สถิติไร้พ่ายนะเราจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว แต่ถึงแพ้ เราก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ดี เราเคยเป็นแชมป์ไร้พ่ายแต่พอเราเริ่มแพ้นัดแรกเท่านั้นแหละเป็นไงรู้ไหมไม่อะ ปีนั้น เราจบที่สอง ได้ถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพปลอบใจมาใบหนึ่งแล้วหลังจากนั้น เราก็ไม่ได้แชมป์อะไรเลยอีกเกือบเก้าปี ก็ยังจ่าฝูง แต่ไม่ต้องกลัว อีกหน่อยก็ชิน ก็ยังจ่าฝูงนี่มันแค่จุดเริ่มต้นไอ้หนู ยังไงตอนนี้ก็ยังจ่าฝูงคุณอาจจะยังไม่ยอมรับความจริงว่าคุณได้แพ้ไปแล้วไม่ได้ไร้พ่ายอีกต่อไป ก็ยังจ่าแพ้เหมือนปืนโตก็ใช่แพ้เหมือนทอฟฟี่ แพ้เหมือนสวอนซี ยังไงก็จ่าฝูง แพ้เหมือนเลสเตอร์คุณอย่าเอาจ่าฝูงอย่างเราไปรวมกับพวกนี้ตกชั้นอย่างนั้นได้ไหม
แพ้เหมือนเบอร์ลี่ มันเป็นสัจธรรม
เราแพ้แล้ว แพ้แล้ว แพ้เหมือนเบิร์นลี่เลย เรือใบแม่งก็ทำแต้มจี้ตูดมาแล้ว
กูยังไม่ถึง top four เลย
กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย
ทีมใหม่ผมก็แพ้แล้วเหมือนกัน